ก็เป็นลูกค้าโรงพยาบาลมานะคะ ตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายก็คือตั้งแต่สมัยโรงพยาบาลเปิด ก็คือเกิดที่นี่แล้วก็ได้ใช้บริการที่นี่มาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ ความประทับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีพี่พยาบาลมาคอยสอบถามอาการหรือสอบถามความเป็นไป ความไม่สบาย หรือความต้องการของคนไข้รวมไปถึงคุณหมอนะคะ ที่มีความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ให้คำปรึกษาให้การรักษาที่ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพ รวมถึงมีการสอบถามความคิดเห็นกับคนไข้ ความคิด ข้อเสนอแนะต่างๆ ที่อยากจะให้แก้ไขปรับปรุง หรือว่าความเห็นที่เรามีต่างกัน เราก็สามารถถกเถียงอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งตรงนี้ค่ะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นความประทับใจที่คิดว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งของโรงพยาบาลที่สามารถเข้าใจคนไข้ตอบสนองความต้องการ แล้วก็ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนไข้ และรวมไปถึงความเข้าใจที่มอบให้คนไข้